เวียร์ห่างเมียจนทนไม่ไหวลั่นสิ่งนี้ลงโพสต์อ่านแล้วรับรองต้องอิจฉา รักเมียมากหวานไม่หยุดเลยจริงๆสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ล่าสุดเพราะต้องห่างสาววิกกี้ พีมนต์ญาไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องแรกในชีวิต อย่าง สิบสาม หมูป่า thirteen Life ที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา หนุ่มเวียร์ก็ออกอาการคิดถึงเมียหนักมาก ล่าสุดโพสต์ภาพสุดหวานเป็นภาพคุณภรรยา พร้อมแคปชั่นที่อ่านแล้วชวนหิวว่าคิดถึงคนนี้ที่สุด at Vicky Explorer วันนี้เดินทางกลับไทยแล้ว เจอกันนะคะที่รักมารับด้วยนะ อีอี love you เรียกเสียงแซวเพียบ เช่น หวานหวานยามดึก คลั่งรักมากเลยเฮีย ออนเข้าไป จ้าหวานหวานไปถึงดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดาวลูกไก่เลยค่ะ คลั่งรักมากเลยเฮีย หวานไม่ไหวและ และอื่นๆ